ใครมันทำอะไรอะไรยังไงเขาตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะช่วยกันมัดแต่ไอ้สี่คนนี่ปฏิเสธเสียงแข็ง
อืม อืม ไม่เคยคุยกันแต่มีรูปหน้าบัตรประชาชน
อืม
มันน่าสงสัยตรงที่ว่าช่างกิจเนี่ยมันเอาไปทำอะไรคือทำอะไรเนี่ยไม่เนียนไปหมดสำหรับแก๊งนี้แล้วต้องบอกว่าโอ๊ตแท็บ
อืม
กิจ
อืม
การเนี่ย โดนแน่นอน
คือยังมีคนไม่ยอมพูดความจริงเนี่ยพี่กาย
คือ คือท่านเรวัตเนี่ยบอกว่าโดนแน่ๆเนี่ยคือปล้นทรัพย์บอกว่าจะเจอพร ในสภาพที่ ใส่ผ้าขนหนูเนี่ย
อืม
อยู่ตลอดเวลา
ออก เอออยู่ในบ้าน
อ่าใส่แบบเป็นเกาะอกอะแล้วก็มีพฤติกรรมที่ต้องบอกว่าเหมือนเธอเนี่ย หิวตลอดเวลา
อืม
หิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าวอ่ะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเรื่องราวมันยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับผู้ชมสำหรับกรณีของนางพร ล่าสุดวันนี้ผู้ชมมันมีประเด็นใหม่ขึ้นมาและต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆน้องอาร์ม ปรากฏว่ารูปบัตรประชาชนของคุณใหม่
อืม
ไปอยู่ในมือถือของช่างกิจน้องอาร์ม มันเหลือเชื่อมากคนไม่รู้จักกันไม่เคยคุยกันแต่มีรูปหน้าบัตรประชาชน
อืม
มันน่าสงสัยตรงที่ว่าช่างกิจเนี่ยมันเอาไปทำอะไร
อืม
และอีกหนึ่งประเด็นวันนี้ปรากฏว่าเพื่อนของช่างกิจเนี่ย ได้ออกมาแฉพฤติกรรมที่ต้องบอกว่าโอ้โหผู้หญิงชื่อพรหรือนางพรเนี่ยหญิงคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆอาจจะใช้คำว่าเธอเนี่ย สัมสอนหรือเปล่านี่ก็เป็นเรื่องที่เราต้องมาตั้งคำถามวันนี้น้องอาร์มเรามาอัปเดตความคืบหน้าต้องบอกว่าคดีเนี่ยไปค่อนข้างเร็วแล้วตอนนี้
อืม อืมคือเดี๋ยวค่อยๆอัปเดตไปทีละเรื่องนะคุณผู้ชมครับคือตอนนี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวออกมาว่าเร็วๆนี้เนี่ยทางตำรวจจะมีการออกหมายจับบุคคลเพิ่มเติมในส่วนของคดีนี้ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูว่าเป็นใครอย่างที่พี่กายบอกว่ามีเรื่องหลายๆเงื่อนปมหลายๆพิรุธที่ออกมาโดยเฉพาะเรื่องบัตรประชาชนใช่ไหมที่ไปอยู่ในมือถือของไอ้กิจได้ยังไงคือตำรวจไปค้นมือถือไอ้กิจแล้วเจอรูปบัตรประชาชนที่ใช้มือถือถ่ายบัตรประชาชนเนี่ยนะครับอยู่ในโทรศัพท์มือถือว่าเฮ้ยแล้วไอ้กิจไปมีได้ยังไงซึ่งแน่นอนว่าต้องมาจากคนใกล้ชิดที่มีการตั้งข้อสังเกตกันส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมมันมีภาพชายปริศนาอย่างที่เราเห็นกันว่าวงจรปิดอันใหม่เนี่ยชายปริศนาที่ใส่เสื้อสีชมพูนะครับ
อืม อ่า อืม อืม อ่า อืม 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 ครับ อืม
ไปป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณอู่รถของนายกิจในคืนที่นายใหม่ถูกอุ้ม
อืม อืม
นี่ซึ่งเขากำลังสงสัยกันอยู่ใช่ไหมครับมีการตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยใครที่ช่วยเหลือไอ้กิจในการมัดมือมัดเท้าหรือว่าก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยเพราะว่าสภาพร่างกายพูดตรงๆระหว่างไอ้กิจกับนายใหม่เนี่ยคือไอ้กิจเนี่ยมันผอมแห้งมันไม่สามารถจะทำอะไรคนเดียวได้
อืม อืม อืม
เรื่องมัดมือมัดเท้าเนี่ยคือต้องมีคนช่วยซึ่งเขากำลังสงสัยกันอยู่และปรากฏว่าชายคนนี้ไปปรากฏเดี๋ยวผมจะมาขยายความให้ฟังนะครับผู้ชม
อืม
ขณะที่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไอ้เชือกสีแดงนะครับผู้ชมที่ใช้มัดมือมัดเท้าในใหม่หนุ่มโรงงานแล้วก็เอาไปทิ้งข้างทางเนี่ยไอ้เชือกเนี้ยมันเป็น
อ่า อืม
keyword สำคัญมากเป็นหลักฐานสำคัญในคดีคืออยากรู้ใช่ไหมครับว่าใครเนี่ยเป็นคนลงมือมัดบ้าง
อืม
รายงานข่าวล่าสุดออกมานะครับผู้ชมว่าพบ ดี เอ็น เอ นะครับครบเลยก็คือไอ้ผู้ชายสี่คนในรถเนี่ยมี ดี เอ็น เอ
อืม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 
อยู่บนเชือก ครบหมดทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ทุกคนเห็นกันว่าเฮ้ยใคร
อืม
มันมัดใครมันทำอะไรอะไรยังไงเขาตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะช่วยกันมัดแต่ไอ้สี่คนนี่ปฏิเสธเสียงแข็งก่อนจะเข้าไปในคุกนะครับว่าไม่ได้รู้เห็นเนี่ยครับประเด็นมันเป็นอย่างนี้ครับผู้ชมเดี๋ยวไปเริ่มที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับภาพวงจรปิดที่ปรากฏเวลาตีสองที่บริเวณอู่รถของช่างกิตนะครับ
อืม อืม อืม
ผู้ชายที่สวมเสื้อสีชมพูครับผู้ชมวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ
อืม
เดินทางมาที่อู่ของช่างกิตเวลาประมาณช่วงตีหนึ่งถึงตีสองซึ่งหลังจากที่ในใหม่เนี่ยถูกในกิตอุ้มไปแล้ว
อืม
มันทำอะไรนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลายคนต้องเข้าสงสัยว่าเฮ้ยอย่างที่ผมบอกว่าในกิจเนี่ยเขาไม่ได้ก่อเหตุคนเดียวหรือเปล่านะครับสังคมแล้วก็ตำรวจเขาก็สงสัยโดยเฉพาะการจะมัดมือมัดเท้าเนี่ยครับ
อืม อืม
ล่าสุดผู้ชายคนนี้เขารีบเดินทางมาพบตำรวจพี่กาย
โอ้โหรีบเลย
แสดงความบริสุทธิ์ใจก่อนเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่ใหญ่เขาบอกว่าเขาเนี่ยไปที่อู่จริงนะแล้วเขาก็เป็นเพื่อน
ฮ่า อืม
ของนายโอ๊ตนายโอ๊ตคือหนึ่งในแก๊งนี่นะเขาคือมาหาไอโอ๊ตเขาบอกมายืมของเพื่อจะเอาไปทำรถในช่วงตีหนึ่งตีสองนะครับ
อ่าอ่าโอ๊ต อืม อืมอืมทำรถ
นี่เขาบอกว่านายโอ๊ตเนี่ยเอาของออกมาให้นะแล้วเขาบอกว่าคืนนั้นน่ะเขาก็แปลกใจเหมือนกันเหมือนเขาเนี่ยปกติเนี่ยไอโอ๊ตจะพาเข้าไปในบ้าน
อ่า อ่า
แต่คืนนั้นไอโอ๊ตไม่ให้เข้าบ้าน
โอ้คือมันมีพิรุธ
เออเอาของมาให้ซึ่งเขาก็แปลกใจเขาคิดในใจแต่เขาไม่ได้คิดอะไรไม่รู้ว่าเกิดคดีแบบนี้ขึ้นเขาบอกวันนั้นเขาก็แปลกใจเหมือนกันแต่วันนี้เขาเข้ามาแสดงความความบริสุทธิ์กับตำรวจว่าเฮ้ย
อืม อืม อ่า อ่าถือว่ามาเร็วมาไว
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอ่าทีนี้เรื่องภาพบัตรประชาชนพี่กายเรื่องนี้เนี่ยวันนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะตำรวจเนี่ยดันไปเจอ
อืม อืม มันมีได้ไงอ่ะ
เออคือภาพบัตรประชาชนที่สำคัญนะครับ
มันน่าสงสัยตรงที่ว่าถ่ายเองหรือใครส่งให้
อ่าเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังพี่กายคือวันนี้เนี่ยในโหนกระแสมีความคืบหน้า
อ่า
รายงานข่าวการสืบสวนของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยที่ผมบอกว่าเขาเนี่ย
อืม
ไปเจอภาพบัตรประชาชนของนายใหม่อยู่ในมือถือของนายกิจนะครับซึ่งน่าสงสัยมากว่าไอ้กิจมันมีได้ไงภาพภาพภาพไอ้บัตรประชาชนอันนี้เนี่ย
อืม อืม
คือหัวหน้างานของกิจแล้วก็พรก็คือในนนท์อะไรเนี่ยที่อยู่ที่อู่เนี่ยเป็นหัวหน้างานเนี่ยเขาออกมาบอกว่าพรเนี่ยเคยส่งไอ้ภาพภาพเนี้ย
อืม อืม โอ้โห
ภาพถ่ายบัตรประชาชนของใหม่เนี่ยมาให้จริงตอนที่สมัครงาน
อ่า อืม
ซึ่งเขาอ้างว่าตอนนั้นเนี่ยชื่อของตัวเองยังติดระบบที่ทำงานเก่าอยู่
อือฮึ
ก็คือชื่อยังติดอยู่ที่เดิมยังไม่ได้ออกมาแบบเต็มตัวจึงส่งบัตรประชาชนของในใหม่เนี่ยมาแทนส่งผ่านไลน์ส่งมาให้หัวหน้างานและก็ยกเลิกข้อความไปนี่คือภาพเนี้ยพรเคยส่งมาหัวหน้างานบอก
อืม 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 โอ้โห
และหัวหน้างานยืนยันนะครับผู้ชมครับว่าช่างกิจเนี่ยไม่มีทางจะเอาข้อมูลเนี้ยไปได้จากบริษัทเพราะมันมีระบบรักษาความปลอดภัยการเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลของบริษัทเนี่ยมาสำคัญเออ
อืม อืม มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เลยอะเรื่องที่ว่าจะไปแฮ็กหรือว่าไปเอาบัตรประชาชนของผู้อื่นไปเป็นไปไม่ได้แล้วระดับช่างเงี้ย
ใช่ เออ
พูดตรงๆมันไม่มีทาง
แต่หัวหน้างานยืนยันว่าพรมีภาพนี้แน่นอน
โอ้โหเออ
เออ นี่หัวหน้างานยืนยันนะครับส่วนข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกพี่กายคือไอ้เชือกสีแดงเนี่ยที่ใช้มัดมือมัดเท้าในใหม่แล้วก็เอาไปทิ้งเนี่ยคือรายงานข่าวล่าสุดจากการสืบสวนของตำรวจนะครับที่หลายคนสงสัยว่าเอ้ยใครกันแน่ที่มันช่วยไอ้กิจเนี่ยมัดมือมัดเท้าใหม่
มันจะซวยแล้วนั่นน่ะ อืม อ่ะ อืม
มัดก่อนหรือว่าหลังยิงเอออันนี้ก็น่าสงสัยนะแล้วมัดทำไงอ่าใช่ไหมเออล่าสุดเนี่ยตำรวจนะครับพบ
อืม อ่ะ มัดทำไม
ดี เอ็น เอ ของทั้งสี่คนที่อยู่บนรถก็คือผู้ชายทั้งหมดนะครับ
ครบเลย
เออในแก๊งอุ้มในใหม่เนี่ยอยู่ในเชือกสีแดงที่ใช้มัดครับตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ยสงสัยจะโดนยกแก๊งแล้วมั้ง
อืม นะ
เออเพราะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมัดมันโกหกไม่ได้
อืม แต่ไม่มีผู้หญิงนะ
ไม่มีผู้หญิงใช่คือ
อ่า
ดี เอ็น เอ ของสี่คนเนี่ยอยู่บนเชือกที่ใช้มัดตัวในใหม่
อืม
นะครับแล้วมัดก่อนมัดหลังเนี่ยตัวนี้ไปที่หน้าตั้งข้อสังเกตพี่กายว่าเฮ้ยถ้าสมมุติจะเก็บจริงๆโกรธแค้นเรื่องชู้สาวเนี่ยมัดมือมัดเท้าทำไม
อืม เออ
เออเจอหน้าก็ยิงเลยสิใช่ไหมเออ
มัดทำไม เออมัดและทิ้งและทิ้งไม่เนียน
เออ
คือทำอะไรเนี่ยไม่เนียนไปหมดสำหรับแก๊งนี้แล้วต้องบอกว่าโอ๊ตแท็บ
อืม
กิจ
อืม
การเนี่ย โดนแน่นอน
คือยังมีคนไม่ยอมพูดความจริงเนี่ยพี่กาย
คือ คือท่านเรวัตเนี่ยบอกว่าโดนแน่ๆเนี่ยคือปล้นทรัพย์
อืม
คือปล้นอะไรไม่รู้นะคุณผู้ชมแต่โดนแน่ๆคือปล้นทรัพย์แล้วก็มันเป็นการวางแผนอะคือมันร่วมกันฆ่าแน่ๆสำหรับไอ้แก๊งนี้ต้องบอกว่า มันหนักและตอนนี้มันโบยกันคือมันโบยกันตั้งแต่วันแรกที่มันถูกจับได้แล้วนะคือตอนแรกเนี่ยโอ้โหรักกันนะวางแผนนู่นนี่นั่นปรากฏว่าเวลาผ่านไป
ใช่
กูไม่ได้ไปในเหตุการณ์กูจะรอดกูจะเอาตัวเองรอดส่วนกิจเนี่ยมันยืนยันอยู่แล้วว่าลูกน้องเนี่ยมันไป
อืม อืม
คือไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นลูกน้องของช่างกิจแล้วก็มีเพื่อนของช่างกิจ
อืม
เรื่องนี้เนี่ยมันต้องตามกันต่อคุณผู้ชมวันนี้ส่วนเรื่อง นางพร
อืม
อีกประเด็นหนึ่งอันนี้คือคดีเราอัปเดตไปแล้วนะคุณผู้ชมส่วนพฤติกรรมของนางพรเนี่ยเป็นยังไง ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนของกิจออกมาแฉเองเลยนะ
อืม
คือวันนี้เนี่ยเพื่อนของกิจนะคุณผู้ชมฟังไม่ผิดว่าใครออกมาแฉคือเพื่อนของกิจเนี่ยออกมาแฉนะฮะว่าพรเนี่ย เป็นพฤติกรรมที่ต้องบอกว่า แหมเธอเนี่ย ดุ
อืม
ในเรื่องของเรื่องบนเตียงน้องอาร์ม
อ่า
และเธอเนี่ยต้องบอกว่ากิจเนี่ยที่เล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยต้องบอกว่าพรเนี่ย เวลาว่างต้องชอบชวนกิจเนี่ยกลับบ้าน
อืม
กลับเป็นประจำเลยนะคือกลับเป็นประจำสุดๆและก็มีพฤติกรรมที่ต้องบอกว่าเหมือนเธอเนี่ย หิวตลอดเวลา
อืม
หิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าวอ่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีพฤติกรรมที่ว่าเหมือนอยากจะมี เพศสัมพันธ์เนี่ยอยู่บ่อยๆอันนี้เพื่อนของกิจเนี่ยเล่าให้ฟังเพราะกิจเนี่ยเอามาเล่าให้เพื่อนฟัง
อืม
นอกจากนี้ฮะผู้ชมโดยเพื่อนเนี่ยเวลาเดินทางไปหากิจเนี่ยต้องบอกว่าจะเจอพร ในสภาพที่ ใส่ผ้าขนหนูเนี่ย
อืม
อยู่ตลอดเวลา
ออก เอออยู่ในบ้านเออ
อ่าใส่แบบเป็นเกาะอกอะน้องอามแล้วก็ มักจะเดินไปมาเวลาว่างเนี่ย ก็จะมีการออกมาบอกว่าเนี่ยกิจอยู่นู่นนี่นั่น แม้ขณะที่เราสงสัยคุณผู้ชมวันที่เกิดเหตุ
อืม
ปรากฏว่าพรเนี่ยก็ยอมรับนะว่าไปอยู่บ้านของช่างกิจ
อืม
แต่อีกคนหนึ่งที่ซวยเนี่ย คือคุณเอกชัย
อ่า
คุณเอกชัยเนี่ย ต้องบอกว่าช่างกิจเนี่ย ไม่รู้จัก แต่ถ้ารู้จักเนี่ย ถือว่าอันตรายจริงๆนะสำหรับคุณเอกชัย
อาจจะอาจจะอาจจะตายแทนในใหม่นะ
เนี่ยแหละคนเนี้ยโอ้โหต้องบอกว่ารอดเขาเรียกว่ารอดแบบบุดหวิด
ถ้ามาเจอก่อน อืม
เพราะเหมือนว่ากิจเนี่ยเหมือนไปเช็ค
อืม
ว่าเลิกกับคนนี้ยัง ปรากฏว่าพรเนี่ยบอกว่าเลิกแล้ว กิจเนี่ยก็เลยมีการเดินหน้าเนี่ย จีบ
อืม
จีบเต็มตัวสุดท้ายเนี่ยเขาสองคนต้องบอกว่า มีพฤติกรรมที่โอ้โหมีความต้องการทางเพศสูงผู้นี้
อืมต้องบอกว่าแบบนี้พี่กายต้องบอกว่าโชคดีนะคือในกิจเนี่ยเขาไม่ได้คนโง่นะคือเขา
อ่า
search หาข้อมูลตามโลกโซเชียลแล้วเขาตามสืบจนรู้ว่าใหม่เนี่ยคือผัวของพร
อืม
คือเขาสืบจากโซเชียลนะคือพรเนี่ยยังมั่นใจว่าปกปิดไอ้กิจได้
อืม
แต่กิจเนี่ยค้นหาจนเจอว่าใหม่เนี่ย
คือ
คือผัว
แสดงว่า ช่างกิจเนี่ย คลั่งรักจริงๆคือคลั่งมาก
อืม
ขนาดที่ว่าโอ้โหไปส่องหาแฟนที่เป็นเบอร์หนึ่งได้จริงๆอ่ะ
อืม
คือไปค้นจนเจออ่ะต้องบอกว่า คลั่งสุดๆซึ่ง อาเรวัตเตือนเลยสำหรับสาวพรว่า
อืม
อย่าบวชนะอีหนู
อืม
อย่าบวชเลยอย่าบวชเพราะอะไรคุณผู้ชม เพราะหากว่าพรบวชเนี่ย หากบวชไปปุ๊บ เกิดมีอารมณ์อะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวเขาเนี่ย จะทำให้วัดเนี่ย แตกกระเจิงหรือแตกตื่นหรือเปล่าสำหรับนางพร
อืมคือมันมีคนแนะนำบอกพรไปบวชชีอุทิศบุญให้กับใหม่ละกันเออเพราะ
อ่า ท่านเรวัตก็บอกอย่าบวชเลยหนู
เดี๋ยววัดจะแตก
เออเดี๋ยววัดจะแตกเนี่ยคุณผู้ชม
เดี๋ยวพระจะเดือดร้อนใช่ไหมคือตอนนี้หลายคนเขาแน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วสังคมเนี่ยก็ลงลงเรือทัวร์ลงพรพอสมควรนะครับคือหลายคนบอกแน่นอนว่าพรเนี่ยเป็นชนวนเหตุนะครับเป็นชนวนเหตุให้เกิดเรื่องนี้แต่แน่นอนว่าถ้าพรไม่ได้เกี่ยวข้องกับการอุ้มฆ่าเนี่ยกฎหมายไปไม่ถึงหรือว่าหลักฐานไปไม่ถึงเนี่ย
อ่า อืม อ่า อืม อืม อืม
พรก็ต้องรอดแต่พรก็ยอมรับกับสังคมว่าพรเนี่ยเป็นชนวนเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมเขาอยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วเมื่อพรเนี่ยเป็นชนวนเหตุเนี่ย
อืม
สามารถเอาผิดลงโทษอะไรกับพรได้ไหมเพราะว่ามันมันต้องยอมรับว่ามันเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดเออ
อืม มันเป็นต้นเหตุเขาเขาคือต้นเหตุนะคือเขาต้องยอมรับสภาพเขาก่อนว่าเขาอ่ะ
ใช่
เป็นต้นเหตุถ้าไม่มีเขาเป็นไปไม่ได้ที่ชายสองคนจะมาฆ่ากัน
อืม
ทุกประเด็นตัดออกไปคุณผู้ชมมันชู้สาวมันชัดมากที่สุด
อืมสังคมที่ติดตามเขาเลยบอกว่าเอ้ยแล้วแบบนี้พรไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเหรอและสงสารครอบครัวของใหม่สงสารตัวใหม่เนี่ยที่โอ้โหต้องมาเสียชีวิตแบบนี้จากเรื่องที่มันไม่สมควรเกิดขึ้น
อืม อืม ใช่